ในความเดิมตอนที่แล้วที่เราทำการปั้นคิริตูดคุงมาใช้ และก็ยัดเลเวล 175 จนตันหมดตูด และนี่ก็คือคิริตูดคุง เฮ้ยโดยการเอาไปลงด่านบูลอสโดยไม่คำนึงถึงราคาที่มันต้องวางเลย เพราะเราไม่ได้ดู <laughs> ดูราคาวางนะดิครับ 7.5K ผมก็เลยทำการที่กระโดดเข้าบูลอสไปเลยแบบงงๆ แล้วก็บวกแม่งเลยเพราะตรงเข้าตรงด่านบูลอสเนี่ยมันไม่บอกราคาใช่ไหมมันจะเห็นในเปลี่ยนทางออกอะไรอย่างเงี้ย แล้วผมก็เข้าไปบวกแบบตึงๆ อย่างนี้เลย ใช่เมื่อผมเข้าไปในเกมแล้ว ผมก็ค้นพบความจริงที่ว่า เราไม่มีทางที่จะวางคิริตูดคุงได้ต้นเกมแน่นอน ไอสัตว์มันก็เป็นอย่างนั้นอยู่แล้วปะวะ ด้วยราคา 7.5 พันนั้น ผมได้ทำการการไว้ก่อนแบบนี้ และก็ต้องสุขิตกับชีวิต ในอนาคตต่อไป ทุยไอ้เชี่ยมีแอร์ด้วยชิบหายแล้ว <laughs> มีแค่อัตราเท่านั้นที่ตีแอร์ได้ ลาก่อนทุกคน แล้วก็ตัดเข้ามากับตัวละครสุดตึง และสุดเบียวอย่างคิริตูดคุงที่ ไม่ผ่านโบลอส ใช่เราจะเอาไปผ่านได้ยังไงฟะผมก็เลยตัดสินใจที่จะวิ่งเข้าไปกลางกองสุ่ม และก็สุ่มตัวละครออกมาใหม่อีกครั้งหนึ่ง <laughs> จริงๆแล้วเนี่ยเราก็แบบสไลด์นิ่งแบบหล่อเท่อย่างเงี้ยเลยนะ <laughs> ไอ้เหี้ยหล่อเท่จริงๆและตอนนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะชวนทุกคนไปบุกโบลอส แต่ก็ไม่มีใครสนใจกับผมเลยแม้แต่น้อย กูไม่ได้พิมพ์อะไรเลยใครจะสนใจฟะแต่ตอนนี้ครับ ผมก็เลยไล่ลามด่าแบบฟอร์เรนเพื่อพุ่งเข้าไป สุ่มตัวละครในตู้ ก็มาดิครับ และตอนนี้ตัวละครที่ผมจะหมายปองนั้น แล้วก็ต้องเป็นตัวละครที่สุดตึงแน่นอนนะฮะ มันก็ตึงหมดนี่หว่ากัสนั่นเอง ผมก็เลยทำการเปิดประตูและแหวกตูดออกมา กับบอสโคตรเกลือ โอ้โหอาคิคิมูซิ อีไตเดี๋ยว มันจะออกง่ายๆกันนะนั่นเลยเหรอ ไอ้เหี้ย โซโลอีกแล้วเลยตอนนี้ผมมีโซโลในกระเป๋า2ตัวแล้ว ชิบหายแล้วคือ อาฮือ เฮ้ยอีดินเหมยอีดินเหมยถ้าใครไม่อยากเกลือแล้วก็เข้ามาบริการซื้อไอดีได้ที่อีดินเหมย ร้านรับฟาร์ม Roblox สุดคุ้มได้เลยนะครับ มีทั้งบริการฟาร์มต่างๆ อีกมากมายที่อยู่ในหน้าเพจนี้ ลิงก์ก็อยู่ด้านล่างได้เลยนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือ มีบริการขายไอดีไก่เลเวล100 คือไม่ไก่แบบไม่ไก่นะฮะ ถ้าใครไม่เกลือก็สามารถมาดูรายละเอียดไอดีได้ในนี้เลยเพราะเขาสุ่มไว้ให้แล้วนะครับ ปุ้ยนินพันเลย <laughs> แล้วก็มีบริการขายตัวละครต้องเลเวล40 ขึ้นไปเท่านั้นด้วยโคตรตึงและมีบริการรับลง raid ต่างๆ อีกมากมาย ที่อยู่ในหน้าเพจนี้ และที่สำคัญเลยก็คือซูมเข้ามานี้ครับ โอ้ 1,963 เมตร เฮ้ย ผมก็เบื่อมากๆในการพิชิตด่านโบรัส เพราะมันนั้นยากเกินไป ผมก็เลยตัดสินใจที่จะเปิดโปรไม่ใช่ ต้องซูมเข้าไปที่หน้าคิริโตะนะครับ เมื่อผมมีคิริโตะโคตรเบียวมาแล้วเนี่ย skill ติดตัวเขาจะทำงานนะฮะ เมื่อมีคิริโตะสายเบียวต้องทำการเติมโปร <laughs> ทุยไม่ใช่ครับดูสายตาอันแสนแหลมคมและไฟอันลุกไหม้ในดวงตาของเขาสิครับ เฮ้ยกูไม่โดนแบนหรอกกูเติมเยอะ <laughs> ไม่โดนแบนก็เจียแหละนี่ไม่ใช่ปูแบบธรรมดานั่นคือโปรแบบถูกกฎหมาย What the fuck? และนี่ก็คือ LD Player เมื่อทำการใช้แอป LD Player นะครับผมบอกคำเดียวว่าผมชอบจุดนี้สุดๆเฮ้ยหลายคนไม่ต้องตกใจนะฮะที่มีเลข3เลข4เลขสปิกบง spacebar เต็มหน้าจอไปหมดเลยนะครับและนี่ก็คือสิ่งที่ผมชอบนะครับ เนี่ยฮะเมื่อทำการแบบอันนี้ไม่ใช่ใช่ครับผิดอันนั่นคือตัว A ที่มีรูปวนๆนี้นะครับนี่คือ macro และ auto นะครับผมจะทำการกดให้ดูสักหนึ่งอันนะครับนี่กดเข้าไปเลยปรึ้งเมื่ออัดบันทึกแล้วเนี่ยเราจะทำอะไรก็ได้ตอนนี้นะครับนี่ไม่รู้กดเรียงเลข4เลข3เลขนู่นเลขนี่นั่นนะฮะผมจะแค่หมุนจอรีจอให้ดูนะครับนี่รีจอปุ๊บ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 นะครับพอรีจอเสร็จแล้วเนี่ย เราก็กด save ได้เลยนะครับเมื่อเรากด save เนี่ยเราก็จะอยู่หมายเลขที่16นะครับนี่เมื่อเราเล่นให้ดูนะครับมันจะทำการเล่นซ้ำที่เรากดไปเมื่อกี้ ใช่มันเหมือนแบบ เราสามารถที่จะวางตัวเราสามารถที่จะทำอะไรแบบ auto แล้วก็วนไปเรื่อยๆได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่แจ่มแมวมากๆสำหรับสายขี้เกียจนะฮะ <laughs> ก็ได้แหละครับตรงนี้คือแบบโคตร cool เราสามารถที่จะปรับแบบวน loop อัตโนมัติได้ด้วยนะครับหรือว่าเราต้องเอามือไปกดมันปิดมันเองนะฮะประมาณนั้นนะ ก็จะแมวพอสมควรนะครับและที่สำคัญเลยนะเราจะกัดเข้าเกมไปแบบ automatic และผมจะเปิดขึ้นมาอีกจอหนึ่งเป็นการเปิดโปรให้ ID หลักผมไปแบกนั่นเอง <laughs> ไอ้เชี่ยแผนแม่งอวยสัสๆเลยเชี่ยแผนแบบอวยมากนะครับ <laughs> โอ้โห บอกคำเดียวว่าหลายคนอาจจะ fuck แต่อย่างนี้มันก็ทำได้ดิว่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วถ้าใครอยากจะทำตามแล้วก็นะ ก็โหลด LD Player ด้านล่างคลิปนี้มาได้เลยนะครับ เมื่อทำการเปิดโปร2จอขึ้นมาแล้วเนี่ยให้ทำการจัดทีมให้เรียบร้อยทีมกับผมนั้นแล้วก็ผมจะเน้นเป็นจอข้างบนต้นเกมจอข้างล่างไอเซนนะครับผมจะทำการวางไอเซนไม่ใช่วางไอเซนนะเจ้าวางเงินนะครับพร้อม อัพไอเซนให้ตันแล้วก็กดโคนออกมาเพื่อทำการชนะได้ถึง 100% เลยทีเดียวครับผม <laughs> แม่งโคตรอวยเลยทีเดียวและนี่คือการลงแบบจริงๆแล้วเนี่ยเราจะใช้แบบหนุ่มๆสาวๆพี่ๆน้องๆมาแบกเรานะฮะแต่ตรงนี้เราไม่ใช่นะครับอันนี้เราแบกตัวเราเองนะครับโดยการใช้ ID หลักเป็น ID ปั๊มต่างและใช้ ID รองเป็น ID ระเบิด damage ต้นเกมครับผมใช่แบบนี้แหละโคตรจึงถ้าสมมติมีคูลเลอร์ด้วยแล้วก็ผมบอกคำเดียวว่า perfect แน่นอนฮะแต่กูไม่มีสุ่มไม่ออกนั่นแหละครับเมื่อทำงานเข้าเกมแล้วก็รอสักครู่ครับโหลดสักแป๊บภายในการโหลดเพียง 0.23 วินาทีก็โหลดเสร็จแล้วและ ID หลักนั้นก็วิ่งเข้ามาและทำการวางเงินแบบ automatic ตรงไหนวะ <laughs> วางนิ้วนี่แหละแล้วก็กดอัพเงินไปแบบต่อเนื่องไอ้เชี่ยยังไม่ข้าม wave เลยอัพเงินทำไมและตัวข้างบนนั้นก็กดเดินลงมาและทำการวางกันด้านหน้าแบบมอนระเบิดตัวตายกันเลยทีเดียวใช่แม่งเผาแม่งเลย <laughs> เผาหน้าแม่ง และก็ปั๊มตังไปแบบเบิ่มๆคือให้เราทำการ auto skip ไปถึง wave ที่ 3 แล้วก็ปิดสคริปต์นะครับ และปิดสคริปต์ปุ๊บ แล้วก็อัพเงินอัพเงิน แล้วก็เปิดสคริปต์อีกที ยาวจนไปถึง wave 13 นะครับ พอถึง wave 13 ปุ๊บ ให้เราทำการปิดสคริปต์ยาวนะครับผม นั่นแหละฮะ แล้วก็เล่นคูณ 3 ไปเรื่อยๆได้ครับแบบชิวๆ เพราะว่าเรามีตัวละครต้นเกมแบบตึงๆ ถ้าเล่นคนเดียวนี่น่าจะแห้งนะ <laughs> แห้งได้นะครับ เซตนี้แห้งแน่นอนเพราะตังค์ไม่มีนะฮะ ต้องเล่นเซตอื่น ตอนนี้แหละครับ ให้ทำการระเบิด damage และปั๊มอย่างรัวๆ และ wave ที่ 4 แล้ว ให้ทำการ skip และระเบิด damage แบบตึงๆ จริงๆเนี่ยข้างบนต้อง buff ด้วยนะครับ นี่ลงไอจังแบบเบิ่ม buff 250%เพื่อต้นเกมเลยก็ว่าได้ เมื่อตัดเข้ามาใน wave ที่ 13 ให้ทำการปิดสคริปต์นะครับ เมื่อทำการปิดสคริปต์แล้วเราก็จะเคลียร์มอนพวกนี้ไปให้หมดนะครับ เพราะว่าถ้าเราเปิดสคริปต์ยาวๆเนี่ยบอสมันออกมาและมอนเยอะเกินไปเราก็จะแห้งนะ <laughs> คือเลือดมันเยอะนะครับ แถมID หลักเราก็ทำการปั๊มตังอยู่นะครับ ไม่มี damage พอที่จะแบบเคลียร์ไอ wave พวกนี้ได้อย่างแน่นอน
กูนึกว่าเจ๋ง
นะฮะ ไม่อย่างนั้นเราก็จะเป็นศพปิ้งย่างบาร์บีคิวนะครับผม ให้ทำการเคลียร์ wave แบบต่อเนื่อง เพราะ monster มันเยอะเกินไปจริงๆครับ และเมื่อมาที่ wave 14 นะครับ ให้เราทำการเคลียร์ wave 14 เพื่อพุ่งเข้าไป wave 15 แบบรวดเร็ว และก็กดเงินออกจากปลาหมึกมาใช้นั่นเอง ว้าวรอบนี้แหละ เรามีเงินอยู่ที่2,350,000นะครับ ให้เราทำการปั๊มไอเซนให้ตันเลย แน่ เมื่อทำการอัพไอเซนตันแล้วเนี่ย เราก็เพียงรอบอสมันออกมาครับ นี่กดเลยฮะ กดเลย <laughs> บอสออกมาสิถ้าบอสออกมาปุ๊บ ให้เราทำการกด summon บอสก๊อปเลือดของเขามาครึ่งหนึ่ง แต่หลายตัวไง แนวทางอะทางหนึ่งมันก็3ตัวนะครับ ใช่ถ้าบอสมาออก3ตัวทางหนึ่งก็3ตัว6ตัว7 8 9ตัวอะไรเงี้ย แน่นอนนะครับบอสไม่เหลือซากแน่นอน คือยังไงก็เดสอะทุกคนชนะ 100% อะไรอย่างเงี้ย ดูฮะตอนนี้กำลังเคลียร์มอนให้หายไปนะครับ ไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะก๊อปเลือดมอนในพวกนี้ออกมาเว้ย แล้วมันจะชนบอสไม่ตายนะ เราต้องก๊อปเลือดบอสเท่านั้น เอาละครับ เมื่อมอนเริ่มจางลงแล้วเนี่ย ให้เราทำการเตรียม summon ก๊อปเลือดมอนได้เลย ข้างหลังยังไม่ตายเลย เพราะว่ามันก๊อปได้สูงสุด10ตัวนะครับ ท่านผู้ชม เอาละฮะ รอสักครู่ เนี่ยหายหมดแล้วครับทำการก๊อปไปที่เรียบร้อย แล้วก็รอมอนออกมาแบบบึ้บๆคือลือนี่ไหลออกมาลึดๆๆๆและมอนที่เราก๊อปเลือดมานั้น ก็ทำการพุ่งชนโบรอสจนตัวระเบิดตาย แบบโคตรรวดเร็ว มาเลยโบรอส เอาให้ดูความแข็งแกร่งของไอเซนกันซะบ้างแม่งตึงไอ้เหี้ย มาแล้วฮะ เดินเข้ามาลื่นๆครับ มาแล้วฮะ เข้าทางโค้งครับ เข้าทางโค้ง แล้วก็ตรงมาเรื่อยๆครับคุณลุงคุณเรื่อยชนตายมาเลย ดูกันลูกกระจอก แตกหายไปในชั่วพริบตา อะไรกันเนี่ย แล้วก็ลงวนเวียนอยู่อย่างนี้ไปอีกประมาณ19รอบเนี่ยแม่งตึง เหี้ยบอกเดี๋ยวว่านิ้วหงิกไอ้เหี้ยนิ้วกูจะเป็นตะคริว และแล้วเราก็ลงมาถึงจุดไคลแม็กซ์เอ้ยได้มาแล้ว <laughs> และขั้นตอนต่อไปก็คือ ฟักโทเค็น บอกกับเดียวนะครับ ต้องใช้ 30,000 แต้มกันเลยทีเดียวก็คือ 30,000 วิในไอเซนนะฮะ โอ้โห ถ้าเราลงคนเดียวเนี่ยเราอาจจะแห้งได้นะครับ เพราะว่า ID ลองกิ๊กไก่ของเราเนี่ยไม่มีเหี้ยอะไรเลย เราก็ต้องใช้ ID หลักของเรานั้น ไปแบกแบบตึงๆครับผม ก่อนอื่นนั้นก็วิ่งเข้าไปโลก2แบบหน้าตั้งตาตื่นกันเลยทีเดียวนะฮะ วิ่งไปเลย ดึงดึงดึงหยวก เมื่อเราทำการ teleport warp นะครับ เราก็รอจัดทีมสักครู่นะฮะ เมื่อเราจัดทีมพร้อมแล้วเราก็เข้าไปบวกแบบต่อเนื่องบวกเลยไม่รีรอไม่งั้นคลิปนี้อาจจะ เกิน24นะครับ อาจจะหลายวัน <laughs> อาจจะหลายวันได้นะและเมื่อเราจัดตัวได้เพียงพร้อมหมดแล้ว และ damage หลักของเรานั่นก็คือฟิละนะฮะ จากการ combo ของผมนั้นตังกับผมไม่น่าพอ ผมจะทำการวาง DR w o r o จะไม่ใช่ดิต้องวาง slow ก่อน แล้วก็วาง DR แล้วก็วางริมารุนะครับ แล้วก็จะได้คิระแค่ขั้นไม่โหดอ่ะ ผมจะเอาคิระด้านบนนะครับทำการฆ่าก่อน แล้วก็เอา คิระด้านล่างนะครับ เก็บเงินจากปลาหมึกนะครับ เมื่อทำการมาอัพคิระให้มันตันนะครับ ก็ประมาณนั้นแหละ น่าจะตึงแหละมั้ง ผมก็อาจจะขาดเงินอีกแค่นิดหน่อยไม่กี่ล้านนะฮะท่านผู้ชม เรามาดูการ combo ของเรานั้นจะประสบความสำเร็จหรือไม่ เฮ้ย ไม่ใช่มีคนมาช่วยว่ะที่ไม่ใช่มาช่วยนะครับอาจจะมาเกาะอะไรเงี้ยมาเกาะนะครับ <laughs> เป็นโคตรตึง เมื่อทำการ warp เข้าไปแบบตึงๆนะครับ ก็จะมี3คนนะครับผมโอ้ ว้าวแม่งตึงฮะเรามาดูกันผู้เล่นคนนี้จะสามารถช่วยอะไรเราได้หรือไม่นะฮะอาจจะตึงเปี้ยระดับแบบตำบลตำนานหรือเปล่านะครับขั้นตอนแรกนั้นให้ทำการรอเวลานับวินาที และก็ทำการวาง slow แบบต่อเนื่อง รอแป๊บ LD player นะครับ ก็ไม่ค่อย lag เท่าไหร่นะ ถือว่าลื่นๆเลยนะครับ ดูครับลื่นๆพอสมควร นี่วางมาเลยปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บแล้วก็อัปเกรดเรียงกันมาจุ๊บจับแบบรวดเร็วจุ๊บจับอัปเกรดแปะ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 เนี่ยแล้วก็ slow กว่าต่อเนื่องนะครับ แล้วก็อัพข้างบนแปะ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 เรียบร้อยนะครับ แล้วก็อัพตุรับอัพเรียบร้อย แล้วก็ทำการวางโกโจครับผม ให้มอนนั้นอยู่ติดกันแบบสุดๆนะครับ ให้มันอยู่ติดกันเป็นกระจุกนะครับ นี่หยุดเวลาไว้นะฮะ แล้วก็ดูเวลาบนหัวนะครับ ถ้ามันหายไปปุ๊บ เราใช้โกโจตัวที่2ทำการกึดหยุดทันที นี่โอ้โหการหายใจทำไม เมื่อทำการหยุดเวลาแบบต่อเนื่องผมก็วางให้ครบทั้ง8ตัวเป็นเลยนะครับ แบบนี้ แล้วก็รอเวลาเหมือนเดิมนี่ครับผมแล้วก็เรียงกันไปแบบเรื่อยๆฮะ นี่เรียงกันไปตัวที่4นะครับผม กดเข้าไปจึ๊ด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  และ รอหยุด จึ๊ดโป๊ะนี่เรียงไปครับ <laughs> แบบนี้เลยนะฮะผมก็ทำการวางคิระแบบอัพตันเอ้ยเหี้ยผิด combo จะไปเอาคีระอัพตันทำไมชิบหายแล้ว จิบหายแล้ว ผมก็ทำการวิ่งไป buff เลยนะครับ แล้วเขามาวางไอเซนอะไรตรงสะพานมาเนี่ยเฮ้ย นี่ครับ buff ต้องดูดีๆนะครับ อย่าอัพขั้น4 ล้านอย่างนั้นเราไม่มี buff นะ <laughs> เฮ้ยอย่าอัพขั้น4 ล้านนะ โอ้ไม่กาดีๆกาดีๆกาดีๆโอ้โหนี่แหละฮะอ้าวไอ้ชิบหายไอ้เชี่ยคือมันไม่ตรงว่ะ ผมต้องทำการขี่เข้าวงแบบนี้นะฮะอย่าเพิ่งลนนะ <laughs> ลนแล้วบรรลัยทุกทีนี่อัพไปเลยโอ้อะไรเด้งวะเนี่ยเฮ้ยก็จะกด auto ไว้ตายเถอะเมื่อทำการโดนปั๊บแล้วเราก็หันไปข้างหลังว่าโดนหมู่หรือไม่ตูมหายหายหมดเลย และหลังจากนี้ เราก็รอมอนพวกนั้นกระดึบกระดึบกระดึบเข้ามาสิก่อนอื่นเราจะทำการไม่มีแบบข้างบนนะเว้ยไม่มีโกโจนะครับผมจะทำการใช้แช่แข็งแทนนะใช้แช่แข็งแบบเรียงกันแบบเป็นตับอย่างนี้เลยนี่วางแช่แข็งแบบเยอะๆบอกคำเดียวว่าได้หลายพันวิแน่นอนนะครับจริงๆอาจจะไม่ถึงหมื่นเท่าไหร่เพราะว่ามีตัดเลือด <laughs> ถ้าลง2คนถึงแบบว่าก็ไม่แน่นะครับอาจจะถึงหรือเปล่านะฮะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเราก็ลงไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับ วางไปเรื่อยๆ นี่วางเรียงกันไปเลยฮะนี่เรียงหน้ากระดานเรียงเป็ดแบบต่อเนื่อง นี่แน่เรียบร้อยครับผมท่านผู้ชมตึงๆฮะ เฮ้ยแล้วใครไม่เอาคูณ3กูออกวะเนี่ยโอ้โหแม่งเอ้ยถ้าเอาออกบ่อยอย่างนี้โกโจกูพังทลายแน่นอน ผมเลยตัดสินใจที่ไม่คิดไม่ฝันว่าจะออกทำไมนะครับ เฮ้ยตอนแรกผมจะไม่ได้สังเกตเว้ยผมมาสังเกตในคลิปอีกทีว่าแม่งเอาออกทำไมนี่แหละ <laughs> ไอ้เอาคูณ3กูออกทำไมวะแถมที่สำคัญเลยนะครับเอาคูณ3กูออกบ่อยมากนะฮะโอ้โหแม่งมาตัวถ่วงชัดๆอย่างนี้ต้องจับเคียนตูดจนตูดลายนะฮะโอ้โหนี่คือผมปรับมาคูณ3อีกครั้งนะครับแล้วก็เคลียร์ wave ไปแบบต่อเนื่องจน900วินาทีแล้วที่ผมยังไม่รู้ตัวว่าผมโดนแกล้งกดคูณ2อยู่นั่นน่ะเฮ้ยดูดิ ดูดิมา2อีกแล้วทำเพื่ออะไรกันล่ะเนี่ยผมนี่กำไข่กันเลยทีเดียว ผมก็ติดปัญหาคูณ1คูณ2คูณ3อยู่อย่างนี้ จนเชื่อชีวิตของผมไอ้เชี่ยมันคูณ2อีกแล้วโอ้โหเล่นมา1,500มันยังคูณ2เหมือนเดิมผมก็เลยเอื้อมไปแปะคูณ3อีกครั้ง ชีวิตของผมนั่นมันยอดเยี่ยมจริงๆเมื่อผมกลับคูณ3อีกครั้งมันก็คูณ2อีกดูดิเฮ้ยต้องการอะไรจากกูเนี่ยถ้ามันอยู่ใกล้ๆนะผมอยากจะซัดหน้ามันสักที
2,000 years later.
ผมไม่ลงไอเซนจนเบื่อขี้หน้าสุดๆเลยจริงๆแล้วเนี่ย ก็ไม่กี่วินะครับผมก็จากลาคนกดคูณ2นั้นไปนะฮะ <laughs> กูไม่เล่นอีกแล้วอีเวนและผมก็หันมา แลกโทเค็นโบรส เพลงเหนือชิบหายไอ้จี้ บอกคำเดียวนะครับว่าเป็นอะไรที่เหนื่อยโคตรๆกันเลยทีเดียว ในการที่จะลงบูรอให้ครบทั้ง 20 เคลียร์ story ทั้งหมดแล้วก็บามันเยอะมาก มันเป็นอะไรที่เยอะมากๆ และตอนนี้ผมได้เลื่อนหาบูลอสกูธาตุอะไรวะแม่งลืม เดี๋ยวนะบูลอสกูธาตุน้ำโอ้ผมอัพเลเวลบูลอสได้แบบเบิ่มๆนะฮะแล้วก็มาแล้วบูลอส ก็ลืมไปว่ากูล็อกโทเค็นอยู่ กูแดกโทเค็นไอ้เหี้ยโทเค็นมันมีอยู่ลูกเดียวให้ตายเถอะแล้วผมก็ตัดสินใจที่จะไล่ตามหาโทเค็นสุดรักของผมที่ผมล็อกเอาไว้ โอ้บ้านะมันอยู่ไหนวะเนี่ยโอ้โหนี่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 ครับโอ้โหมันมีลูกเดียวนะถ้าคุณเผลอแดกไปในชีวิตวิบัติเลยนะเว้ย <laughs> หายเลยนะไม่สามารถที่จะทำบูลอสได้อีกตลอดชีวิต คุณคิดดูมันสุดยอดขนาดไหนอ่ะตลอดชีวิตเลยนะเว้ยและตอนนี้ผมเลยตัดสินใจที่จะ ปั้นบูลอสให้ขึ้น7ดาวแบบไม่รีรออีกแล้ว เสียงนี่มันรู้สึกฟินจริงๆเลยอะนะที่ได้โบลอส7ดาวแบบรวดเร็วขนาดนี้ Limited Edition นะครับ จริงๆแล้วผมมีอะไรจะบอกคือ ผมลงนะครับผมลงเซลล์มาแต่ผมไม่ได้อัดใช่ผมลืมอัดนะครับ และนี่คือ quest sale ที่ผมเคลียร์มาทั้งหมดนะฮะไม่ต้องสงสัยนะครับว่าผมเคลียร์ได้ไงนะผมมี2จอกับ LD Player ขนาดนี้แน่นอนผมเคลียร์ได้แบบรวดเร็วโคตรๆจนหลายคนอาจจะไม่คิดฝันเลยว่าผมทำได้ยังไง และกิกกี้กูก็หาไม่ครบ ใช่ขั้นตอนแรกของผมควรที่จะไปลง story โลก2เพื่อทำการเก็บกิกกี้แดก แต่ถ้าว่านั้นหลายคนอาจจะสงสัยบอกว่าพี่ แล้วพี่ไม่คิดจะบอกวิธีการทำ quest sale สักหน่อยเลยครับพี่แต่ก็ช่างมาเถอะครับผมจะส่งหูซ้ายและทะลุหูขวาออกไปจริงๆผมก็อยากจะบอกนะเดี๋ยวผมจะบอกด้านหลัง หลังคลิปอีกทีแล้วกันนะครับและ เรามาดูดวงของ LD Player กันดีกว่าว่ามันจะตึงขนาดไหนนี่ลูกแก้วแบบธรรมดานะครับแล้วกดข้ามไปแบบต่อเนื่อง และกด skip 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 ไปแบบรวดเร็ว เอาดิโอ้โหความเกลือนี่มันจะขนาดไหนกันเชียวแบบ ขนาดแบบผมแบบลิ้มรสความเกลือมาแสนสาหัสขนาดนี้ ผมไม่กลัวความเกลืออีกแล้วผมก็จัดต่อไปเลยครับบอกว่าเขาเรียกว่าคนที่เล่น LD Player มักจะดวงดีทุกคนนะครับน้องๆก็มาดูกันนะครับว่าจะดวงดีสมชื่อหรือเปล่านี่ กดไปแบบรัวๆปั๊บปึ๊บ เกลือเฮ้ยโอ้ <laughs> อย่างนี้ก็สบายสุดกันดีครับน้องๆกัดออกมาแล้วเฮ้ย เชี่ยอะไรนี่ บอกคำเดียวนะครับว่าตัวละครพวกนี้มันออกง่ายเกินไปหรือเปล่านะครับถ้าผมพูดอย่างนี้ผมอาจจะโดนตีนของพี่ๆน้องๆหลายคนกระทืบได้นะครับตอนที่ผมไปกินก๋วยเตี๋ยวอยู่หน้าปากซอย <laughs> ผมจะไม่พูดแล้วกันเพราะดูว่ามันขิงเกินไป เอาเลยครับท่านผู้ชมและขั้นตอนต่อไปนะครับผมจะเข้าไปใน story และก็ลง story ด้วยตัวละครที่มีความรุนแรงโคตรๆในการซอยยิกๆอย่าง เรแฮมมันชื่ออะไรนะกระเทย ช่างมันเถอะกระเทยในเรื่อง one piece นะครับที่ได้มาจากสตาร์พาร์ทแน่นอนว่าตัวละครตัวนี้มันผ่าน story ธาตุไฟได้อย่าง OP และ OP โคตรๆคือแทบไม่ต้องทำอะไรเลยนะฮะวางมันหนึ่งครั้งแล้วก็อัพไอจังแล้วก็ไปอัปเกรดแค่เนี้ยก็ผ่านแล้วเป็นอะไรที่ง่ายมากนะครับสำหรับผมดูดิ ไอ้เหี้ยสีฟ้าไอ้ เพราะผมได้สีฟ้ากับสีม่วงหัวใจของผมจะห่อเหี่ยวเพียงเล็กน้อย เพราะว่าผมไม่ต้องการ ผมลงใหม่ เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิเฮ้ยตอนแรกคือห่อเหี่ยวแล้วโอ้โหแล้วก็มาดิครับตอนนี้ผมพร้อมแล้วที่จะ บู ดิวทำ6ดาวตอนไหนวะเฮ้ยกูข้ามทำ6ดาวไปวะเนี่ยโอ้โหใช่ในการจะขึ้น7ดาวนะครับมันต้องหากิกี้แดงอีก2ตัวแล้วกับใช้กิกี้แดง4ตัวบอกคำเดียวว่าเจ็บจี๊ด โอ้โหเจ็บจี๊ดจริงๆครับในการขึ้น5ดาว5ดาวไป6ดาวเนี่ยมันใช้สีแดง และใช้สีม่วง5ตัวนะครับในการขึ้น7ดาว บอกตอนนี้เลยว่าผมต้องไปลงอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มาดูตู้ก่อนตู้ดีป่าวะเนี่ย บักฟักกิกี้ไม่มานี่หว่าถ้าบอกกิกี้มานี่แม่งตึงนะเว้ยตึงจัดกันเลยทีเดียวและผมก็ต้องไป บวก story อีกครั้งหนึ่งเมื่อทำการได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ทำการปั้น Limited Edition อีกตัวหนึ่งขึ้นมานั่นก็คือเซลล์ครับผมตบไข่ดีครับรออะไร <laughs> ไม่ใช่เสียงตบมือเสียงตบหน้ากูเอง เอาแล้วครับผมได้มาแล้วนะครับและนี่ก็คือ Limited Edition ทั้ง3ตัวรวมไอเซนนี่ Limited ประมาณนี้แน่นอนว่าบูลลอสมันจะเอาออกไม่รู้ว่าเซลล์มันจะโดนพ่วงเอาออกหรือเปล่านะครับแน่นอนว่าผมก็มีครับน้องๆหวานหมูและที่สำคัญที่ผมสัญญาไว้ก็คือวิธีการทำ quest เซลล์นะครับแน่นอนครับผมให้เข้ามาที่ไออุโมงค์ใต้ดินลึกลับนี่มันไม่ใช่อุโมงค์ที่มันแบบ เป็นตึกสูงๆนะครับที่เอาไว้ลง raid แน่นอนนะครับว่าเมื่อคุณเข้ามาในนี้แล้วคุณจะรู้สึกหนาวไข่เป็นพิเศษเพราะว่า <laughs> มันยากนะ <laughs> มันยากนะครับ quest เซลล์อธิบายง่ายๆเลยก็คือต้องทำ quest สลับ2อันไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าจะครบทั้ง9 quest นั่นเองรวมทั้งหมด18รอบนะครับโดยประมาณ และที่สำคัญเลย quest ของมันนั้นก็จะเรียงตามความสามารถตัวละครเช่นตัวละครที่มีสถานะกัปตัน หรือตัวละครที่มีสถานะ corrupted หรือตัวละครที่มีสถานะพระเจ้า godly power godlike power อะไรพวกนี้แน่นอนตัวละครพวกนี้จะไม่โดนลด damage นะครับถ้านอกเหนือจากเงื่อนไขแต่ละด่านของมันจะโดนลด damage นั่นเองนะครับนี่เราต้องลงสลับ1 2รับ quest 1 2รับ quest ไปเรื่อยๆแบบนี้นะครับนี่ Revival Undead ก็1 2รับ quest 1 2รับ quest